พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ สามดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย กำลังงามๆ เลยค่ะ มาลุ้นกันต่อค่ะพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลินดาพาลุยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ จ้ะ มาลุ้นนำกันค่ะว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้นำค่ะพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จ้ะ จ้ะ มาลุ้นนำกันค่ะ ค่ะพี่น้อง มาฮอดกับพ้อเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งสองดอกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มามื้อแรกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดนำหมู่จ้ะ ได้เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง เมื่อวานเห็นหมู่มาหาได้จ้ะ มื้อนี้ก็เลยลองมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกบ่ได้ตัดยางจ้ะ มาลุ้นนำกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังเป็นราจ้ะ เห็นเชื้อราขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ สองดอกค่ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เห็ดเผิ้งสองดอกจ้ะ พ้อเห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยค่ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ตอนนี้ก็รอบสองแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดเริ่มออกมาใหม่จ้ะ ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดมันปูจ้ะ สองดอกกำลังสิขึ้นมาใหม่ๆ จ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดมันปูด้วยจ้ะ สองดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มขึ้นจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อทีละดอกเลยค่ะ เห็ดมันปู มันๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูแซ่บเลยจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูด้วยจ้ะ พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ สามดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ย กำลังงามๆ เลยค่ะ มาลุ้นกันต่อค่ะพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ค่ะ จ้ะ มาหานำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาหานำกันค่ะ ว่าสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้ ลุ้นนำกันเด้อจ้า พ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ ติดๆ กันเลยจ้ะ หาเมือแกงแลงจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งงามๆ จ้ะ เห็ดเผิ้งหางนกยูงนะพี่น้อง ดอกเดียวจ้ะ ป๊าด พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ นี่ก็แม่นนะจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งอีกค่ะ อุ้ย มื้อนี้ก็มามื้อแรกเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่งสิเริ่มออกเมื่อวานจ้ะ จ้ะ มาลุ้นกันต่อค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ อยู่ติดๆ กันเลยค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มขึ้นจ้ะ อุ้ย นะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งมาหาจ้ะ นี่กำลังขึ้นใหม่ๆ เลยนี่ มาหานำกัน มาหานำกัน พอเห็นอยู่ พ้ออีกพี่น้อง เห็ดเผิ้งงามๆ จ้ะ ดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง สองดอกจ้ะ เห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ คลิปใหม่นะคะพี่น้อง คลิปนี้ มื้อนี้ก็คลิปใหม่จ้ะ เห็ดออกรอบสองแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ พ้อเห็ดนาแลด้วยจ้ะพี่น้อง ดอก เห็ดนาแลดอกนึงค่ะ เห็ดหยังก็เอาเบิดเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็มื้อแรกเนาะค่ะพี่น้อง เผื่อมันบ่ได้จ้ะ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานค่ะมื้อนี้ พ้อเห็ดหยังก็เอาเบิดจ้ะ ถ้าเห็ดกินได้เนาะ ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งเลยจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ดินก็เริ่มแห้งค่ะพี่น้อง อยู่บ้านก็ตกอยู่จ้ะ อยู่ทางนี้บ่ตกจ้ะมื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกแฮงๆ จ้ะอยู่บ้าน รอให้ฝนบ่ตกค่ะพี่น้อง ดินเริ่มแห้งแล้วจ้ะ ทางบ้านตกแฮงค่ะเมื่อคืนจ้ะ เมื่อวานก็ได้ข่าวว่าเห็ดออกก็เลยมาจ้ะมื้อนี้ มาลุ้นมาหานำกันค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดแดงจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวแล้วค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็มากับช่องอีสานพาลุยลุยทุ่งไม้ค่ะพี่น้อง มากันสี่คนค่ะ ตอนนี้ก็ย่างไปหาหมู่ก่อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่เห็นกันแล้วจ้ะ พ้อเห็ดแดงจ้ะพี่น้อง ห้าดอกค่ะเพิ่น เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งนะจ๊ะ ห้าดอกเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ สองดอกงามๆค่ะพี่น้อง ยังแข็งอยู่เลยจ้ะ หาพอได้แกงก็เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้อแรกเนาะค่ะ มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ กอขาวค่ะพี่น้อง ดอกเดียวเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิพอแกงแล้วค่ะพี่น้อง หาเห็ดแล้วก็จะหาหน่อไม้กับหาหน่อไม้นำค่ะมื้อนี้ เอาสองอย่างเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งตาดเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็ดเผิ้งหางนกยูงเฮานั่นล่ะค่ะ ดอกนึงอีกค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งตาดจ้ะ พี่น้องย่างมาหารถกับพ้อเห็ดอีกจ้ะ เห็ดเผิ้งดอกนึงนะคะ ดอกเดียวจ้ะ ค่ะพี่น้อง มายามตะกร้า ช่องอีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพี่น้อง
ลุยเข้าไปมั้ง
ตอนนี้ก็พอได้แกงแล้วจ้ะ
ตุ้ย
จักหน่อยก็พา จักหน่อยก็พากันเดินทางกลับค่ะพี่น้อง
ตุ้ย
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผลงานของเฮาได้เห็ดเผิ้งพอแกงแล้วค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการรับชมค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้นำค่ะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนค่ะ